ผมคิดว่าในฐานะพรรคประชาชนเรายืนยันนะครับว่าเราทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่แน่นอนเรายังคงยืนอยู่จุดเดิมนะครับแล้วก็เราใช้ อาวุธทุกอาวุธภายใต้ระบบรัฐสภาที่เรามีในการตรวจสอบรัฐบาลแต่เราต้องระมัดระวังในการไม่เลือกใช้อาวุธที่ท้ายสุดแล้วเนี่ยจะกลายมาเป็น หักล้างหรือว่า ซอกกร่อนหลักการประชาธิปไตย
เมื่อวานนี้คุณจตุพรเขาบอกว่ายุทธการของฝ่ายค้านก่อนหน้านี้เรื่องตั๋ว PN ถ้าเกิดเด็ดขาดกว่านี้ครับยุทธการโรยเกลือจริงๆแล้วมันเป็นแค่สารส้มไม่งั้นคุณแพทองธารอาจจะไม่สามารถมาคุยกับสมเด็จฮุนเซนได้ตรงนี้ทางฝ่ายค้านมองยังไง
คือ ผมเรียนแบบนี้นะครับ ประการแรกเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงไม่ยื่น ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานจริยธรรมว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ผมคิดว่าจุดยืนของพรรคประชาชนเรื่องนี้เนี่ยโดยเฉพาะในวันที่เราทำหน้าที่เป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้านในสมัยพรรคก้าวไกลหลังการเลือกตั้ง66เนี่ยผมว่าชัดเจนมาโดยตลอดผมเคยให้สัมภาษณ์ถึงจุดยืนของพรรคเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีเรื่องตัว BN ตั้งแต่ก่อนที่จะมีเรื่องคลิปกับฮุนเซนด้วยซ้ำนะครับว่าเราชัดเจนว่าเรามีจุดยืนว่าจะใช้กลไกหรือไม่ใช้กลไกอะไรในการตรวจสอบรัฐบาลนะครับถ้าเป็นกลไกสภาผมคิดว่าอันนี้ชัดเจนว่าเราใช้ทุกกลไกทั้งกระทู้สดกรรมาธิการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับถ้าเป็นในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเนี่ยผมก็ต้องย้ำว่าแม้เราอาจจะมองว่ากระบวนการได้มาซึ่งผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรเหล่านี้ ควรจะมีความยึดโยงกับประชาชนมากขึ้นแม้ประชาชนควรจะมีส่วนร่วมในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรเหล่านี้ได้มากขึ้นเนี่ยแต่เราไม่ได้ปฏิเสธทุกกลไกตรวจสอบของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเราแยกชัดเจนนะครับขีดเส้นชัดเจน ถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการทุจริต ที่มันสามารถนิยามได้ชัดเจน ทางเราเห็นว่า ผู้ที่กระทำความผิดกระทำการทุจริตก็ต้องมีความรับผิดรับชอบทางกฎหมายและเราก็พร้อมจะใช้กลไกของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบการทุจริตยกตัวอย่างเช่นอะไรครับเช่นการยื่นศาลรัฐธรรมนูญกรณีคุณพิเชษฐ์ซึ่งไม่ได้เป็นการยื่นเกี่ยวกับมาตรฐานจริยธรรมครับเป็นการยื่นให้วินิจฉัยเกี่ยวกับการจัดสรรงบประมาณเพื่อประโยชน์ส่วนตนตามมาตรา 144 หรือตัวอย่างหนึ่งกรณีคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะครับก็เป็นการยื่นไม่ใช่เกี่ยวกับคุณสมบัติเรื่องมาตรฐานจริยธรรมแต่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนในการถือหุ้นนะครับดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นกลไกการตรวจสอบการทุจริตเนี่ยเราเดินหน้าต่ออยู่แล้วนะครับถ้าจะพูดถึงกรณีตัว PN เนี่ยคุณวิโรจน์ในฐานะผู้อภิปรายก็ตอนนี้ใช้กลไกของสรรพากรนะครับตามกฎหมายเพื่อยื่นเรื่องไปอยู่ซึ่งท้ายสุดแล้วปลายทางของเรื่องนั้นเนี่ยอาจจะไปจบที่การยื่นปปช.เรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จก็ได้ฉะนั้นเรื่องทุจริตผมชัดเจนว่าใช้ทุกกลไก แต่ถ้าเป็นเรื่องมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยเราพูดมาชัดเจนโดยตลอดตั้งแต่ก่อนจะเกิดเรื่องตัว PN แล้วก็เรื่องคลิปกับฮุนเซนนะครับว่าเรา ระมัดระวังเรื่องการใช้ อาวุธนี้นะครับเพราะเราเห็นว่าเรื่องจริยธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างนิยามไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็อาจจะมองเหมือนหลายประเทศทั่วโลกนะครับว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงว่าถ้าเราไปให้องค์กรบางกลุ่มผูกขาด การนิยามเรื่องจริยธรรมและเอาไปอยู่ในตัวบทกฎหมายเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เสมอภาคกับทุกฝ่ายหรือการตีความกฎหมายที่ไม่ชัดเจนแน่นอนซึ่งจะหันกลับมากระทบต่อหลักนิติรัฐนิติธรรมของประเทศนี้นะครับดังนั้นผมยืนยันชัดเจนมาตลอดว่าไม่ได้ออมมือให้กับใคร นะครับใช้เกณฑ์เดียวกันกับผู้มีอำนาจทุกฝ่าย และผมต้องถามกลับไปด้วยซ้ำนะครับว่าถ้าคิดว่าเรื่องการอภิปรายตั๋ว PN มันมีน้ำหนักมากเนี่ย แล้ววันนั้นคุณวิโรจน์อภิปรายเสร็จเนี่ย พรรคอะไรบ้างล่ะครับที่ยังคงลงมติยกมือไว้วางใจนายกรัฐมนตรี อันนี้ก็ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าผมเป็นคุณจตุพรมาพาดพิงพรรคเราและเหมือนกับไปชื่นชมอีกพรรคการเมืองหนึ่งแต่อย่าลืมว่าพรรคการเมืองนั้นเนี่ยวันนั้นหลังจากฟังคำอภิปรายเรื่องตั๋ว PN เสร็จก็ยังยกมือให้กับคุณแพทองธารเป็นนายกต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าถามกลับไปที่พรรคที่ยกมือให้กับคุณแพทองธารในวันนั้นและพรรคที่ยังคง ค้ำรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในวันนี้ดีกว่าหรือเปล่านะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News